โรงเรียนบ้านเกาะทาก ตั้งอยู่หมู่ 2 ตำบลนาหว้า อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 220 คน มีบุคลากรทั้งสิ้น 17 คน ผลการดำเนินงานกิจกรรมถอดบทเรียน กระบวนการคิดเป็นสิ่งที่ควบคุมกลไกที่เกี่ยวข้องกับความประพฤติในการแสดงออกทางอารมณ์ต่างๆ การดำเนินชีวิต และการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัว โรงเรียนบ้านเกาะทากจึงได้ออกแบบรูปแบบการบริหารจัดการโครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของโรงเรียนบ้านเกาะทากขึ้น โดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของนักเรียน และเพื่อจัดกิจกรรมภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ที่สามารถพัฒนาทักษะกระบวนการคิดแก่นักเรียนได้ โดยมีเป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ 80 2. ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ 80 เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีทักษะกระบวนการคิด 2. โรงเรียนสามารถจัดกิจกรรมรูปแบบต่างๆ ที่พัฒนานักเรียนให้มีทักษะกระบวนการคิด โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน เริ่มจากการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันของโรงเรียน นำสู่การออกแบบไอเดียโมเดล และการร่วมกันดำเนินการ ร่วมกันประเมินผล สู่การสรุปผล และการพัฒนาต่อไป ซึ่งมีรายละเอียดของกิจกรรมตามไอเดียโมเดลดังนี้ 1. กิจกรรมตามหลักสูตร ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมสุนทรียภาพ กิจกรรมโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการโครงการโรงเรียนสุจริตในกลุ่มสาระวิชา 2. กิจกรรมเสริมหลักสูตร ประกอบด้วย กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมตลาดนัดอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และโครงงานฐานวิจัย 3. กิจกรรมนอกหลักสูตร ประกอบด้วย กิจกรรมตลาดนัดใต้โดม และกิจกรรมช่วยเหลืองานบ้านของนักเรียน โดยมีผลการดำเนินงาน คือ นักเรียนมีความสามารถในการจำแนก เปรียบเทียบ ให้เหตุผล คิดอย่างมีวิจารณญาณ รู้จักแก้ปัญหาเกี่ยวกับตนเอง สามารถวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ คิดวิเคราะห์ถึงสิ่งที่ควรปฏิบัติ ไม่ควรปฏิบัติ คิดสร้างสรรค์ผลงาน มีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม และจิตอาสาตามวัยอย่างเหมาะสม โดยมีปัจจัยแห่งความสำเร็จ ดังนี้ 1. ผู้บริหารให้การส่งเสริมให้มีการดำเนินการโครงการอย่างต่อเนื่อง และสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินกิจกรรม 2. ครูมีความตั้งใจในการคิดงานเพื่อส่งเสริมทักษะการคิดให้กับนักเรียน 3. ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในกิจกรรมของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรม 5. องค์กรในท้องถิ่นสนับสนุนงบประมาณแก่โรงเรียนเป็นประจำทุกปี บทเรียนที่ได้รับ การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ และการดำเนินโครงการที่มีการใช้วงจรคุณภาพ PDCA ในการวางแผนการทำงาน ส่งผลให้งานประสบความสำเร็จและเป็นไปตามขั้นตอนที่วางไว้ การเผยแพร่ 1. การเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่โรงเรียนและหน่วยงานอื่น 2. การเป็นสถานที่ศึกษาดูงานให้แก่สถานศึกษาอื่น 3. การประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์ผู้ปกครองชั้นเรียน และเฟซบุ๊กของโรงเรียน 4. นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขัน เช่น ได้รับรางวัลการแข่งขันจินตคณิตระดับภาค และได้รับรางวัลระดับชาติจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ที่มีผลมาจากทักษะกระบวนการคิดของนักเรียน ทั้งในระดับชาติและระดับจังหวัดหลายรางวัลด้วยกัน เงื่อนไขความสำเร็จ การดำเนินงานโดยการเชื่อมโยงของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีการขับเคลื่อนไปพร้อมกันในส่วนของโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนในเป้าหมายเดียวกัน จะส่งผลให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จและมีความยั่งยืน